วนแขวนสวยๆหน้าบ้านแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตัดกิ่งคุณนายตื่นสาย3สีนะคะ เวลาตัดเนี่ยเราก็ตัดยอดดอกออกนะคะ ให้เหลือประมาณแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปักก่อนเลยนะคะ เราจะปักไปก่อนแล้วเราก็จะใส่ดินเติมลงไปทีหลังนะคะ ตรงนี้เราจะใส่ทั้งดินแล้วก็ใส่น้ำได้เลยที่เราทำเขาไว้ข้างบนนี่นะคะ ใส่ดินลงไปแล้วก็ปักลงไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กิ่งช้ำนะคะ เพราะว่ากิ่งคุณนายตื่นสายเนี่ยเขาจะบอบบางแล้วก็อวบน้ำมากๆเลย ถ้าเราใส่ดินลงไปก่อนแล้วเราปักทีหลังเนี่ยเดี๋ยวกิ่งเขาจะช้ำนะคะ แล้วก็อาจจะเน่าง่ายด้วย เรียบร้อยเราก็จะเอาเชือกนะคะ เชือกอันนี้เป็นเชือกที่เขามัดฟางก้อนฟางมานะคะ จะมีความเหนียวและความแข็งแรงมากๆเลยนะคะ เราก็มาต่อกัน2ชั้นแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปแช่ลงในน้ำเพราะว่าเวลาเรารดน้ำลงไปเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงข้างในขวดได้นะคะ เรามาแช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยเข้าไปในขวดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำที่แขวนกันนะคะ เราก็ไปได้เศษเหล็กก่อสร้างที่เขาทิ้งแล้วนะคะ อันนี้เป็นวิธีนะของนายไอเดียนะคะสำหรับการดัดเหล็กที่จะเป็นที่แขวนนะคะ เราก็จะใช้ท่อ PVC 2 อันนะคะ เพราะว่ากำลังมือเรานี่ไม่พอที่จะดัดได้นะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้ประแจนะคะ แต่ของเราไม่มีประแจนะคะ เราจะใช้ท่อ PVC 2 ท่อนนะคะทำแบบนี้เลยนะคะ เราจะมาทำที่แขวนนะคะ นี่และอีกข้างนึงนะคะ เราก็จะใช้ท่อ PVC ดัดแบบนี้เป็นตัว S แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะถ้าทุกคนมีเหล็กเก่าๆเหล็กก่อสร้างนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะหาที่ที่แขวนที่